เพื่อต้อนรับการกลับมาของศึก NFL คนชนคนในฤดูกาล 2024-25 มาร่วมเชียร์ร่วมลุ้นในกลุ่มของ taizon โซนลุ้นฟรีบวก NFL ของแท้ทุกสัปดาห์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายน สวัสดีครับ สมาชิกในกลุ่ม taizon VIP ครับ เช้าวันพรุ่งนี้นี่ WNBA จัดเต็มแข่งกันถึง 5 คู่เลยนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่ม preview กันเลย ตั้งแต่ในคู่แรกที่แข่งกันตอน 6 โมงครึ่งครับ Chicago Sky ไปเยือน minnesota lynx ที่ผ่านมานั้น Sky สู้แต้มต่อช่วงหลังเริ่มเป๋นะครับ ได้ 16 เสีย 20 เกม ส่วน Lynx นั้นได้มา 22 เสีย 13 แล้วก็เจ้าหนหนึ่งสกายเนี่ยเมื่อวันพฤหัสเพิ่งจะโดน Washington Mystics ไล่ถล่มไป 89-58 วันนั้นเนี่ยการขาดแองเจลรีสเห็นผลมากๆรีสเธอต้องพักทั้งซีซั่นนะครับ เกมบุกเนี่ยเริ่มมีปัญหามาตั้งแต่เทรดมาริอานามาบรีให้กับทางคอนเนติคัตซันไปแล้ว แล้วก็เรตติ้งของทีมตั้งแต่พ้นโอลิมปิกเบรกอยู่อันดับที่ 11 แค่นั้นเอง ขณะที่ Lynx เป็นทีมที่ป้องกันเหนียวนะครับ อันดับที่ 2 ของลีก แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเดิมพันของทีมยังจะต้องชิงอันดับที่ 2 อยู่ด้วย แล้วประกอบกับว่าสกายเนี่ยเป็นทีมที่เป็นบาสรองที่ไม่ดี ปีนี้เวลาเป็นบาสรองเจ๊งไป 17 หนได้มาเพียงแค่ 9 หนแค่นั้นเอง อีกคู่หนึ่ง Seattle Storm นะครับเจอ Dallas Wings Storm นั้นสู้แต้มต่อนั้นได้มา 18 เสีย 18 Dallas Wings นั้นเหลวเป๋วมากได้ 11 เจ๊งไปถึง 26 เกมซาตูซาบารีของ Dallas Wings นั้นอาจจะเกมบุกดี แต่เกมป้องกัน Dallas Wings ก็อย่างที่ทราบแล้วครับว่าห่วยแตกอยู่อันดับบ๊วยของลีกนะครับ ซีแอตเทิลเนี่ยเจอดัลลัสในฤดูกาลนี้ชนะแบบสะเด็ดน้ำได้ทั้งหมด แล้วดัลลัสเองไม่มีลุ้นอะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับ ตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็บวกกับว่าจากโปรแกรมที่ทางทีมจะต้องแข่งแบบ 2 วันติดเนี่ยทรงมันแย่แน่ๆการที่ไปพ่ายแพ้ทางนิวยอร์กนะครับทำให้ทีมนั้นเจ๊งแต้มมา 5 เกมรวด แล้วดัลลัสวิงเนี่ยเล่นในบ้านถือว่าห่วยแตกนะครับ เพราะว่าเจ๊งไป 13 จาก 18 หนสตรอมนั้นมาแบบเป็นทีมเยือน แล้วก็ถือแฮนดิแคปอยู่ 8 คะแนน วอชิงตันมิสติก ไปเยือนแอตแลนตาดรีมคู่นี้น่าสนใจ เพราะว่ามิสติกนั้นเป็นขวัญใจนักเดิมพันอยู่ละ กินแต้มมา 24 หนเสียแค่ 11 ส่วนดรีมกินแต้มมา 18 เสียไป 16 เจ้า 2 เกม มิสติกเองเนี่ยชนะมา 6 จาก 8 นัดนะครับ แต่ตอนเกมเนี้ยมันเป็นเกมเดิมพันนะ ใครชนะได้ไปต่อในการลุ้นเข้ารอบในฐานะทีมอันดับที่ 8 นะครับ ซึ่งตำแหน่งการ์ดของ Dream นั้นผมมองว่าอาจจะเป็นทีเด็ดที่ทำให้การเขาเรียกว่าหักปากกาใส่พวกบาสขวัญใจนักเดิมพันอย่างมิสติกก็เป็นไปได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมิสติกยังไม่มีชากิราออสตินนะครับซึ่งเล่นในตำแหน่งวงในด้วย ราคามันก็น่าสนใจเพราะว่า Dream จากเดิมเนี่ยเหนือกว่า 1 แต้มกลายเป็น 2 แต้มครึ่ง เป็นประมาณ 3 แต้มครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็คู่ต่อมาลาสเวกัสเอเซเจอกับ indiana fever Aces เป็นแชมป์เก่าซึ่งฟอร์มนั้นอาจจะดูไม่ค่อยทีเด็ดเท่าไหร่ แล้วฟีเวอร์เป็นทีมบาสดาวรุ่ง แต่ฟีเวอร์เวลาเจอกับ Aces ในฤดูกาลนี้ 3 หนเนี่ย ได้ไม่เกิน 81 แต้มเลยนะครับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยตัวเอง แล้วก็ต่ำกว่าผลงานตั้งแต่พ้นโอลิมปิกเบรกที่ผ่านมา เจอกัน 3 นัดเนี่ยคู่นี้สกอร์รวมมันออกต่ำไป 2 นัดนะครับ เวกัสเนี่ยเอาตัวการ์ดเนี่ยคุม caitlin clark ไม่ให้แผลงฤทธิ์ได้อย่างเห็นผลเหมือนกัน แล้วก็ไม่ปล่อยฟีเวอร์นั้นเล่นในทรงเกมที่ต้องการ เพราะฉะนั้นถ้าต้องมองแล้วคู่นี้ผมมองว่าสกอร์รวมมันจะไม่เยอะ มันอาจจะไม่ถึง 178 คะแนน คู่ปิดท้ายคอนเนติกาซันนะครับ เจอกับฟินิกซ์เมอร์คิวรีคู่นี้คอนเนติกาซันนั้นกินแต้มต่อมา 16 เสียไป 20 เมอร์คิวรีนั้นกินแต้มต่อมา 18 เสียไป 17 ซันเนี่ยเป็นอีกทีมหนึ่งที่ลุ้นอันดับที่ 2 อยู่กับทางฟากของ minnesota lynx นะครับ แล้วที่ผ่านมาเวลาเจอกับทางฟินิกซ์เมอร์คิวรีนั้นชนะแบบสะเด็ดน้ำไปทั้ง 3 เกมเลย 3ผู้เล่นตัวใหญ่นะครับเรน่าโจนดิวาน่าบอนเนอร์อลิซาโทมัสนั้นสร้างปัญหาให้กับเมอร์คิวรีซึ่งมีการ์ดเป็นหลักของทีม คู่นี้เนี่ยเรตติ้งของคอนเนติคัตนั้นป้องกันเหนียวสุดในลีก และเป็นทีมที่เล่นบาสช้านะครับ ฟินิกซ์เป็นทีมที่สู้แต้มต่อในฐานะบาสรองได้ห่วยด้วยเจ๊งมา 12 จาก 20 หน เอามาฝากให้กับสมาชิกในกลุ่มของ taizon VIP ครับ